อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ หลังจากไปเที่ยวมา
ก็ ใช่ค่ะ ไปแค่8 วันเองไปทำงานใช่ค่ะ แต่ก็ มีงานหลายงานที่แบบค้างอยู่ค่ะ ก็รีบๆเก็บก่อนที่จะเปิดเทอม
ไปฝรั่งเศสใช่ไหมคะยาย
ไปอิตาลีกับเยอรมันค่ะ
ไปอิตาลี อ๋อเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้าง
อืม สวยมากทั้งสองประเทศจะต่างกันด้วยวัฒนธรรมเขาไม่ค่อยคล้ายกันนะคะก็ เหนื่อยอยู่ค่ะเพราะว่าแบบแต่ละที่ในโรมอะค่ะเขามีแบบจุดชมวิวอะไรมีเยอะค่ะก็ต้องแบบวิ่งวิ่งวิ่งไปถ่ายช็อตนี้วิ่งวิ่งไปถ่ายอีกช็อตนึงซึ่งแบบแต่ละที่มันไกลกันนะคะ แต่สวยมาก
แต่ก็ แอบมีช็อตหวานกับพี่ณเดชน์ด้วยมีการกางร่มให้กัน
ฝนตกค่ะแล้วด้วย ความเป็นธรรมชาติของพี่ณเดชน์เขาเป็นคนที่แบบ take care เขาก็แบบวิ่งกางร่มให้หนูแล้วก็แบบเห็นคนนู้นแบบเปียกฝนก็จะวิ่งไปกางร่มให้คนนู้น
พี่ณเดชน์มีพาไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่ค่ะก็ไปเป็นกลุ่มอยู่แล้วค่ะ
หรือเป็นเพราะว่ามีคุณแม่ไปด้วยหรือเปล่า
ไม่ค่ะคุณแม่ค่ะ happy มากแม่หนูไม่ได้เจอแม่เลยค่ะแบบเจอเฉพาะตอนนี้แบบทำงานเสร็จแล้วแม่ไปช้อปปิ้งแบบซื้อของเยอะมาก
แต่ก็เห็นว่าณเดชน์ดูแลเราอย่างดีเลยค่ะทริปนี้
พี่ณเดชน์ดูแลทุกคนเป็นอย่างดีแล้วก็ดูแลหนูเป็นอย่างดีทุกทริปที่ไปอะค่ะธรรมชาติเขาเป็นแบบนั้นนะเป็นคนที่แบบ gentleman
อ่ะหลายคนก็จับสังเกตว่าเหมือนใช้ของเหมือนกันอะไรอย่างนี้มีหมวกมีเสื้อ
ของมันหมด <laughs> แล้วคือบางทีแบบเข้าไปในร้านแล้วมีเวลาน้อยมากแบบวิ่งวิ่งโอ๊ยอยากซื้ออยากซื้ออยากซื้อก็เลยแบบสั่งให้เอยฝากให้พี่ทีมงานเขาไปซื้อให้ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาสีอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยซื้อให้ไปหมดเหมือนกันนะคะ
แฟนๆก็เลยแซวว่าทริปนี้ดูหวาน
หนูว่าด้วยบรรยากาศของเมืองมันเลยแบบยิ่งแบบทำให้ดูหวาน
เขินไหมคะว่าโดนแฟนๆแบบแซวว่าแบบ อะไรประมาณนี้เขินไหม
เอ่มหนูว่าหนูเลิกเขินไปนานแล้ว <laughs> แต่ก็ ไม่ค่อยเขินเท่าไหร่แล้วค่ะแต่เหมือนแบบก็ happy ที่ยังมีคนแบบคอยให้กำลังใจทั้งสองคน
แต่เห็นแม่แก้วก็ถ่ายรูปช็อตเผลอๆคู่ๆกันมองจากด้านหลังดูหวานๆดูแบบว่า
อืม จริงๆมันไม่หวานหรอกค่ะมีแค่สองคนค่ะก็ต้องเดินด้วยกันอยู่แล้ว
ถามถึงละครนิดนึงค่ะเห็นดาวเรือง
ใช่ค่ะ on air วันนี้เป็นวันแรกคืนนี้
ตื่นเต้นไหมคะ
มากค่ะ อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าแบบจะถูกใจคนดูหรือเปล่า
ยาย่าค่ะ
กลับมาคราวนี้ดูเป็นห้าวเลย
ใช่ค่ะก็จะแบบเป็นผู้หญิงที่แข็งข้างนอกนุ่มข้างใน
ยาย่าค่ะก่อนหน้านี้คือมันมีข่าวว่าเราเกาเหลากับเบลล่าอย่างเงี้ยแล้วเบลล่าเขาออกมาบอกว่าเขาไม่แบ๊วเท่าสู้เท่าได้เท่าเราหรอกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เพิ่งเริ่มเพิ่งได้ยินวันนี้ค่ะ ไม่เคยเจอค่ะ ไม่เคยทำงานด้วย ไม่เกาเหลากันหรอกค่ะแบบนางเอกช่องสามนักแสดงช่องสามทุกคนมีแบบงานของตัวเองอยู่แล้ว
เหมือนมีข่าวว่าเขาจะขึ้นมาเป็นนางเอกช่องแทนเราเงี้ยแต่เขาบอกว่าโอ๊ยเขาสู้ไม่ได้ว่าเขาแบลไม่เท่าเราอย่างนี้
เอ่ม ก็อย่างที่บอกอะค่ะ คือนางเอกช่องเขาก็แบบ ละครเยอะมากจนนักแสดงไม่พอค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสไม่เขาบอกว่าเอ้ยเขาแบลสู้เราไม่ได้เราแบลกว่า
โอ้ยหนูว่าเขาได้อยู่นะคะน่ารักอยู่
แล้ว นอก
มีอะไร
เนี่ยค่ะนอกจากนี้มันยังมีแบบข่าวแบบข้ามช่องอีกกับใหม่ดาวิกาอย่างเงี้ยเขามาเปรียบเทียบกันว่าเรากับใหม่อย่างเงี้ยใครจะสวยกว่ากัน
โอ้ หนูว่ามันคนละแบบค่ะ คือหนูว่าไอ้แบบใครสวยกว่าใครใครน่ารักกว่าใครหนูว่ามันแล้วแต่คนดูค่ะ แต่ละคนมองไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหนูว่าไม่มีใครสวยเท่าใครหรือว่าสวยกว่าใครหนูว่ามันอยู่ที่บุคลิกแล้วก็ คนที่มองมากกว่า
เหมือนกับว่าตอนนี้มีแต่คนแบบเอาเราไปเปรียบเทียบกับนางเอกคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืมหนูก็ค่อนข้างชินค่ะ แล้วเราจริงๆนักแสดงทุกคนเขาก็แบบสวยเขาก็แบบเก่ง เพราะฉะนั้นไปเปรียบหนูก็ยินดีค่ะ <laughs> แบบทุกคนเขาก็แบบมีจุดยืนของตัวเองอยู่แล้ว